เจ้าของโรงเรือนอาคาร ได้ว่าจ้างงานผู้รับเหมาให้ตอกเสาเข็มเพื่อสร้างโรงเรือนอาคาร การตอกเสาเข็มกระทำขึ้นตามการจ้างงานและทำตามคำสั่งและแบบแปลนที่เจ้าของผู้ว่าจ้างเป็นผู้กำหนดขึ้น และผู้ว่าจ้างเป็นผู้ร่วมกันกับผู้รับเหมา ในการควบคุมการทำงานของคนงานที่ตอกเสาเข็มด้วย การตอกเสาเข็มได้กระทำโดยความประมาทเลินเล่อทำให้เจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงได้รับความเสียหายจะถือว่าเป็นการละเมิดและต้องรับผิดใช้ค่าเสียหายให้แก่เจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงนั้นหรือไม่ เจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงได้รับความเสียหายมีตัวเจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงได้รับความเสียหายคนรับรู้ข้อเท็จจริงดังกล่าวเป็นพยานเบิกความยืนยันว่าการตอกเสาเข็มที่ใช้ในการปลูกสร้างโรงงานของเจ้าของโรงเรือนอาคารผู้ว่าจ้างเป็นผู้ร่วมกันกับผู้รับเหมาในการควบคุมการทำงานของคนงานที่ตอกเสาเข็มด้วย ทำให้บ้านเจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงได้รับความเสียหายเสาปูนชั้นล่างทรุด คานบนแตกและฝาผนังร้าวตามภาพถ่ายสภาพความเสียหายของบ้านที่ส่งศาล ซึ่งแสดงให้เห็นสภาพความเสียหายชัดเจน เจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงได้รับความเสียหายได้ให้พยานที่รับรู้ข้อเท็จจริงด้วยนั้นไปตามเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท้องที่เกิดเหตุมาดูขณะที่มีการตอกเสาเข็ม โดยเจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงได้รับความเสียหายมีเจ้าหน้าที่รัฐผู้นั้นมาเป็นพยานเบิกความสนับสนุนว่า ได้มาดูความเสียหายที่บ้านเจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงที่ได้รับความเสียหาย ปรากฏว่ามีรอยแตกร้าวบริเวณดาดฟ้าส่วนหน้า เจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงได้รับความเสียหายได้ไปตามเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งเป็นปลัดและช่างองค์การบริหารส่วนตำบลและปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมา และได้ไปตามเจ้าของโรงเรือนอาคารผู้ว่าจ้างที่เป็นผู้ร่วมกับผู้รับเหมานั้นมาเจรจา เจ้าของโรงเรือนอาคารผู้ว่าจ้างที่เป็นผู้ร่วมกับผู้รับเหมานั้นรับว่าจะเอาสว่านมาเจาะนำส่วนที่จะตอกเสาเข็มและเจ้าของโรงเรือนอาคารผู้ว่าจ้างที่เป็นผู้ร่วมกับผู้รับเหมานั้นรับว่า จะซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นที่บ้านเจ้าของโรงเรือนอาคาร ผู้ว่าจ้างที่เป็นผู้ร่วมกับผู้รับเหมานั้นแสดงว่าบ้านเจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงนั้น ได้รับความเสียหายจากการตอกเสาเข็มของเจ้าของโรงเรือนอาคาร ผู้ว่าจ้างที่เป็นผู้ร่วมกับผู้รับเหมานั้นจริง ทั้งเจ้าของโรงเรือนอาคารผู้ว่าจ้างที่เป็นผู้ร่วมกับผู้รับเหมาก็เบิกความรับว่า ได้มีการตกลงเจรจาและรับว่าจะซ่อมแซมความเสียหายของบ้านเจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงนั้นจริง ย่อมฟังได้ว่าเจ้าของโรงเรือนอาคารผู้ว่าจ้างที่เป็นผู้ร่วมกับผู้รับเหมานั้นกระทำละเมิดต่อเจ้าของโรงเรือนอาคารข้างเคียงนั้นและบ้านเจ้าขาองค์โรงเรือนอาคารข้างเคียงนั้นได้รับความเสียหายจริง ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ปรึกษาเท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ